สวัสดีครับนี่คือปฏิบัติการติดตามสื่อมวลชนท้องถิ่นทั่วประเทศที่ร่วมเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยการผลิตข่าวที่มีคุณภาพในชุมชนของตนเองสู่สายตาผู้ชมทั่วประเทศครับ เด็กไทยดื่มนมต่ำที่สุดในอาเซียนโดยเฉลี่ยคนละ 14 ลิตรต่อคนต่อปี ขณะที่การสำรวจขององค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟในปี 2555 พบว่ามีเด็กแรกเกิดได้รับนมแม่เพียง 43,000 คนเท่านั้น โดยมีเด็กแรกเกิดมากถึง 600,000 คนต่อปีที่ไม่ได้ดื่มนมแม่ในช่วง 6 เดือนแรก ประโยชน์ของน้ำนมแม่นั้นถูกเปรียบเป็นวัคซีนจากธรรมชาติที่มีความสามารถกระตุ้นและสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เด็กได้ดีและปลอดภัยที่สุดถือได้ว่าเป็นวัคซีนเข็มแรกของลูก การที่เด็กไม่ได้รับนมแม่จึงอาจเปรียบเสมือนกับการขาดสารอาหารและภูมิคุ้มกันที่ดีที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตไป จากปัญหาที่เกิดขึ้นทีมข่าวอยุธยาเน็ตเวิร์กจึงหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นข่าวเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงปัญหา และต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ผู้ชมได้ตระหนักรู้ถึงประโยชน์จากการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ผ่านสกู๊ปข่าว มหัศจรรย์น้ำนมแม่วัคซีนแรกของลูก
พร้อมนะครับ 4 3 2
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวจากสถานีโทรทัศน์เคเบิล ATV ทีวีของคนอยุธยาครับ วันนี้อยู่กับผมอรรถพลวิสุทธิสารวงศ์ครับ
โอ้ย เดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้ก่อน ไอ้เรื่องไอ้ สกู๊ปอ่ะถ้าเราจะทำเรื่องนี้เรื่องของนมแม่เนี่ยเราจะต้องไปเริ่มต้นจากตรงไหนเท่าที่ตาลได้หาข้อมูลไว้
ค่ะ คือที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเขามีคลินิกนมแม่นะคะก็คงจะไปเริ่มหาข้อมูลทั้งข้อมูลในเรื่องของประโยชน์ของนมแม่แล้วก็สถิติ
อืม อืม
ข้อมูลที่มันเกี่ยวกับพื้นที่ในโรงงานอุตสาหกรรมว่าสถิติข้อมูลของ แม่ที่ให้นมลูกเนี่ย มันมีอะไรบ้างอาจจะต้องลงไปดูสถิติข้อมูลของเขาว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
ค่ะ
สิ่งที่เราอยากได้อะนอกจากเรื่องของตรงนี้แล้วนะมันจะต้องไปเราก็ต้องไปหาทางที่เราต้องไปดูเรื่องของชีวิตเด็กโรงงานใช่ป่ะที่แบบว่าเอ้ยให้นมลูกอะเวลาตัวเองไม่ได้กลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปเอานมเนี่ย
อืม
ต้องไปทำอะไรยังไงเราต้องไปหาโรงงานอีก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่นี้ต้องไปหาข้อมูลที่โรงพยาบาลก่อน
ค่ะ
นะว่าเอ๊ะมันมีโครงการมีองค์กรไหนที่จะทำแบบนี้ได้อะไรยังไงเราต้องนำเสนอให้เห็นเรื่องประโยชน์การดื่มนมแม่ตกลงเราเอาประเด็นเนี้ยนะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้นมแม่ไม่ผมว่ามันเป็นช่วงที่ดีด้วยว่าเป็นจังหวะที่เหมาะเพราะว่าเป็นจังหวะ
นมแม่ ค่ะ ค่ะ วันแม่
ใกล้วันแม่ด้วย
ใช่ไหมอ๋อโอเค
แล้วเราก็อยากจะให้เห็นถึงความสำคัญของการ
ค่ะ
ให้นมลูกด้วยนมแม่
ได้ค่ะ วันนี้จะมาที่คลินิกนมแม่ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะเพราะจะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสถิติแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับนมแม่ค่ะ
ในนมแม่ก็คือมีสารอาหารหลายชนิดที่นมชงปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถผลิตหรือทำขึ้นมาทดแทนนมแม่ได้ สถานการณ์ปัจจุบันเนื่องจากว่าเรามีภาคีเครือข่ายที่เข้าไปถึงระดับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นรพสต.หรือเข้าไปถึงกลุ่มผู้ประกอบการในโรงงานเนี่ยมากขึ้นก็คิดว่าในเรื่องการให้นมแม่น่าจะสูงขึ้น แต่ก็ทั้งหมดก็คิดเป็นแค่เพียง 10% อาจจะโดยทั่วไปแล้วพบว่าคุณแม่ในวัยทำงานต้องรีบกลับมาทำงานเร็ว หรือในบางคนเป็นคนนอกพื้นที่ต้องส่งลูกกลับไปเลี้ยงที่บ้าน อย่างเช่นให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลี้ยง ก็ไม่สามารถที่จะให้นมได้ บางสถานที่อย่างเช่น บางโรงงานอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของนมแม่ ตอนนี้นะคะอย่างเช่นในจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆ3จังหวัดนำร่องก็คือมีชลบุรี สมุทรปราการ แล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะแยะนะคะ เราก็เข้าไปถึงผู้ประกอบการให้ช่วยจัดสรรให้เห็นความสำคัญ อย่างเช่น บางทีก็มีทีมบุคลากรเข้าไปให้ความรู้นะคะ เรื่องนมแม่ในหญิงตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลย แล้วก็พยายามกระตุ้นให้มีมุมนมแม่ ซึ่งให้ความเป็นส่วนตัวในการที่คุณแม่มีโอกาสจะมานั่งพักให้นมบีบนมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคิดว่าในอนาคตหมอว่าถ้าเกิดสมมุติเราคนทั้งประเทศหรือคนที่เห็นความสำคัญช่วยกันผลักดันต่อไปในระดับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆที่มีหญิงตั้งครรภ์ปริมาณเยอะๆจำนวนมากๆอาจจะกระตุ้นให้มีเนอร์เซอรี่เลยก็ได้ในช่วงเด็กอ่อนถูกไหมคะเพื่อคุณแม่จะได้เข้าไปดูแลลูกได้ง่ายขึ้น
ภายใต้ความเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ของพระนครศรีอยุธยา อีกด้านก็เป็นศูนย์รวมของนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ถึง 5 แห่งด้วยกัน ทำให้มีแรงงานหลั่งไหลเข้ามาทำงานในพื้นที่เป็นจำนวนมาก และส่วนหนึ่งเป็นคุณแม่ลูกอ่อน หลายสถานประกอบการต่างเห็นความสำคัญในการดูแลสวัสดิการให้กับพนักงานที่กำลังมีลูกน้อย หนึ่งในนั้นคือการจัดพื้นที่เล็กๆที่เรียกว่ามุมนมแม่เพื่อเอื้อให้แรงงานสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่ทีมข่าวอยุธยาเน็ตเวิร์กมองว่าจะเป็นต้นแบบให้กับโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆได้
มาที่บริษัทแมริกอตที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคค่ะเขามีการจะทำมุมนมแม่นะคะตามโครงการของศูนย์นมแห่งประเทศไทยค่ะก็จะมาสอบถามข้อมูลกัน เริ่มต้นจากที่เราเดินทางไปที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อหาข้อมูลในส่วนของคลินิกนมแม่นะคะซึ่งก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคุณค่าและเหตุผลของคุณแม่ที่ไม่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ซึ่งก็พบว่าเหตุผลส่วนใหญ่ที่ทำให้แม่ไม่สามารถให้นมลูกได้ครบ6เดือนก็จะเป็นเพราะว่าต้องทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาค่ะแต่ในปัจจุบันก็จะมีสถานประกอบการหลายแห่งที่ตั้งเป็นมุมนมแม่อย่างเช่นบริษัท แมริกอตจิวเวลรี่ประเทศไทยจำกัดค่ะซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยมีพนักงานราว 4,000 คนค่ะโดย 85% เป็นผู้หญิงค่ะ
สถานประกอบการนะคะถ้ามีพื้นที่ใช้แค่เล็กน้อย สามารถให้พนักงานมาบีบนมได้ โดยไม่ต้องไปบีบที่อื่นหรือที่ในห้องน้ำสิ่งสำคัญเลยก็ต้องมีตู้เย็นค่ะ เพื่อตู้เย็นเนี้ยเพื่อให้พนักงานบีบน้ำนมเสร็จแล้วก็คือแพ็คใส่ตู้เย็นเพื่อแช่ค่ะ ประโยชน์ต่อพนักงานทั้งบริษัทที่มาบีบน้ำนมนะคะ ก็เหมือนแม่กับลูกได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็บริษัทก็ให้สวัสดิการ พนักงานก็ดีใจก็อยากจะมาใช้บริการ
ดีค่ะ ลูกก็ได้กินทุกวันดูดจากเต้าทุกวันนะคะ ตอนเช้าก็ตื่นมาก็ให้เขาดูดก่อนมาทำงานนะคะ พอมาถึงโรงงานก็ มากินข้าว แล้วก็ก่อนเข้างานก็มาบีบครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็เข้างานแล้วมาอีกทีก็เบรกย่อยที่เขาให้อะค่ะ ก็วันหนึ่งก็บีบ4 ครั้งนะคะ ช่วงโอด้วย ก็มีแพ็คใส่ถุงอะค่ะ จะมีถุงในนี้ค่ะ ก็ใส่กล่องแช่เย็นไปค่ะ ไปถึงก็เอาไว้ เข้าตู้เย็น ตอนเช้าก็เอาละลายให้เขากินอยู่กับย่า ดีค่ะพี่ดีทุกอย่างเลย <laughs> หรือช่วยลดกับ กำลังเงินเราด้วย แล้วก็ลูกเราก็ แข็งแรงไม่เป็นออดๆแอดๆอะไรอย่างนี้ไม่อ้อน
ตอนนี้ เลี้ยงลูกด้วยนมมาได้7 เดือนแล้วค่ะ ลูกก็ร่างกายแข็งแรงเป็นเด็กอารมณ์ดี แล้วก็ตั้งแต่ทานนมแม่เนี่ยก็คือไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยเลย ก็เป็นโครงการที่ดีค่ะ ก็คือเราไม่ต้องไปหาที่สถานที่ที่บีบนมทิ้ง เขามีสถานที่ให้เราได้บีบนม เราก็สามารถเอานมตรงเนี้ยกลับไปให้ลูกทานได้
มุมนมแม่จริงๆแล้วคือการจัดพื้นที่เล็กๆที่แยกเป็นสัดส่วนภายในสถานประกอบการแล้วก็นอกจากการจัดมุมนมแม่แล้วนะคะทางบริษัท แมริกอตยังมีการจัดอบรมเตรียมความพร้อมสำหรับแม่มือใหม่เพื่อแนะนำการดูแลสุขภาพดูแลบุตรรวมถึงโภชนาการที่จำเป็นสำหรับคุณแม่ด้วย
เริ่มจากว่าพนักงานของเราเนี่ยเป็นพนักงานหญิงซะส่วนใหญ่เลยเกิน 85% ทีเนี้ยจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องมีพนักงานที่ตั้งครรภ์ทางบริษัทก็มองว่าเฮ้ยการฝึกอบรมให้ความรู้เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับพนักงานตั้งครรภ์เราก็มีการจัดฝึกอบรมโดยมีทีมพยาบาลวิชาชีพที่เขามีความรู้ซึ่งเราจะให้ความรู้พนักงานตั้งครรภ์เนี่ยตั้งแต่ที่เขาเริ่ม รู้ตัวว่าเขาท้องจนไปถึงกระทั่งเขาคลอด
ต้องคือท้องใช้ตรงบริเวณหลังกับท้องเนาะนั่นไปอย่างนี้นะ อ่าโอเคค่ะแล้วก็คลายวางลงไปเท่าที่วางได้นะคะแล้วก็บุบเข้ามาอีกหน่อยนึง นะคะ
ก็รู้สึกว่าได้ความรู้เพิ่มอะค่ะ จากที่เราแบบเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบ รู้เพิ่มขึ้นทำตัวแบบ ให้มันแบบเหมาะสมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นมแม่มีประโยชน์และมีภูมิต้านทานที่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ
ผลดีของการจัดให้มีมุมนมแม่ในบริษัทคือ 1 ในเรื่องของการหยุดงานเนี่ยพนักงานมีอัตราการหยุดงานลดลงเปรียบเทียบระหว่างพนักงานที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่กับพนักงานที่ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เนื่องจากว่าพนักงานที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยลูกได้ดื่มนมแม่ทำให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พนักงานก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการว่าลูกจะเจ็บป่วยไม่มีใครดูแล อีกทั้งยังในเรื่องของผลผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องลูก แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ ของเสียลดลง แล้วสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือพนักงานมีความรู้สึกผูกพันกับองค์กร แล้วก็ในเรื่องของครอบครัวก็เป็นการสร้างสายใยรักกับครอบครัวพนักงาน โดยที่เบื้องต้นเนี่ยเราไม่ได้รู้ผลตรงนี้เลย มันกลายเป็นผลที่ได้รับกลับมาอย่างคุ้มค่าในเรื่องของ ความผูกพันในครอบครัวของพนักงานกับบริษัทด้วย
จากนั้นทางทีมก็ได้เดินทางไปที่ครอบครัวของคุณธมนวันค่ะ ซึ่งเป็นคุณแม่ทำงานที่ทุกวันจะต้องใช้มุมนมแม่บีบนม แล้วก็หิ้วกลับมาให้ลูกที่บ้านด้วย
ก็อยากให้ บริษัทหรือว่าโรงงานนะคะที่เขาอยากให้เขาสนับสนุน โครงการมุมนมแม่เนี่ยค่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์ แม่เนี่ย มาทำงานแต่สามารถมีนมให้ลูกได้ทานได้ดื่ม เพราะว่านมแม่เนี่ยมีประโยชน์ที่สุดแล้วค่ะก็อยากให้ทางบริษัทหรือว่าโรงงานเนี่ยสนับสนุนโครงการนี้ค่ะประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะตั้งแต่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยไม่เคยเสียค่าใช้จ่ายซื้อนมผงเลยก็ลดค่ะจากปกติแล้วคนที่ถามคนที่เขาเลี้ยงลูกด้วยนมผงเนี่ยเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 แต่เราไม่เสียเลยก็เอาเงินมาตรงเนี้ยเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกก็ได้
ณวันนี้บริษัทแมริกอตเจวเวลรี่ประเทศไทยจำกัดกลายเป็นหนึ่งในบริษัทต้นแบบที่ดูแลพนักงานหญิงตั้งครรภ์ด้วยการอบรมเตรียมความพร้อมและจัดทำมุมนมแม่สำหรับแรงงานแม่ลูกอ่อน เรื่องเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่สำหรับคนเป็นแม่ ที่ทีมข่าวอยุธยาเน็ตเวิร์กต้องการเปิดประเด็นให้เป็นต้นแบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับพื้นที่อื่นๆผ่านสกู๊ปข่าว 5 นาทีต่อจากนี้
พร้อมนะครับ 4 3 2
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวจากสถานีโทรทัศน์เคเบิล ATV ทีวีของคนอยุธยาครับ วันนี้อยู่กับผมอัจพลวิสุทธิสารวงศ์ครับ ผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของทางการแพทย์ครับ ตอนนี้ทางการแพทย์ให้การยอมรับครับว่าการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่นั้นถือว่ามีประโยชน์ครับ เนื่องจากว่าสารอาหารในนมแม่นั้นจะมีประโยชน์ต่อลูก ในเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วก็เรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันครับ ที่สำคัญระหว่างการให้นมลูกนั้นนะครับ จะเป็นการสร้างความรักความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูก วันนี้ ATV Report ของเราครับมีรายงานเกี่ยวเรื่องของนมแม่สายใยแห่งความรักมาให้ติดตามชมกันจาก ATV Report วันนี้ครับ
การเลี้ยงดูบุตรในยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่ข้อมูลข่าวสารท่วมท้นว่านมแม่นั้นดีและมีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้ช่วยให้ผู้เป็นแม่สามารถให้นมบุตรได้อย่างเต็มที่ และสถิติการให้นมแม่อย่างเดียวของเด็กไทยยังคงต่ำกว่ามาตรฐานโลก
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
จากสถิติศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยระบุว่ามีเด็กไทยที่ดื่มนมแม่ถึง 6 เดือนเพียง 12% เท่านั้น นับเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดในทวีปเอเชีย และถือเป็นอัตราที่ต่ำที่สุดของโลกด้วย เหตุปัจจัยที่พบเป็นอันดับแรกคือแม่ยุคใหม่ต้องทำงานนอกบ้าน และยังไม่มีการสนับสนุนการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบการอย่างเป็นรูปธรรม
เราสองเชื่อมโยงผูกพัน
สูตินรีแพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยากล่าวว่านมแม่มีสารอาหารมากกว่า 200 ชนิดที่มีคุณค่าต่อลูก โดยเฉพาะหัวน้ำนมถือเป็นวัคซีนหยดแรกของชีวิต แต่ในปัจจุบันต้องยอมรับว่าแม่ส่วนใหญ่อยู่ในวัยทำงาน จึงไม่สามารถให้นมลูกได้
ในน้ำนมแม่ก็จะมีสารอาหารหลายชนิดนะคะ โปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต มีสารอาหารต่างๆ อย่างเช่น อัลฟาแลคตาบูมิน ทอรีน มี DHA นะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีภูมิคุ้มกันจากแม่สู่ลูกด้วย ปัจจุบันเนี่ยพบว่าการให้นมแม่ไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าอย่างเช่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเป็น จังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย คุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยทำงาน หรืออาจจะเป็นคนต่างพื้นที่ที่มาทำงาน เพราะฉะนั้นการให้นมก็จะได้ไม่ครบ เพราะว่าคุณแม่ต้องกลับไปทำงาน หรือต้องส่งลูกไปอยู่กับคนอื่น
บริษัทแมริกอตจิวเวลรี่ประเทศไทยจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมไฮเทค เป็นหนึ่งในบริษัทที่ผ่านการประเมินจากโครงการขับเคลื่อนส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานประกอบการ ให้เป็นบริษัทนำร่องในการจัดมุมนมแม่ให้แก่พนักงานที่คลอดบุตร นางกนิกาเซนมุกดา เลขาธิการโครงการมุมนมแม่บริษัทแมริกอตเปิดเผยว่า ทางบริษัทให้ความสำคัญในการดูแลพนักงาน ทั้งในช่วงตั้งครรภ์และหลังคลอด พร้อมทั้งจัดให้มีสวัสดิการสำหรับพนักงานด้วย
สำหรับที่มาของการจัดตั้งมุมนมแม่นะคะ เนื่องจากว่า ทางบริษัทเนี่ยได้มีจดหมายจากสวัสดิการ แรงงานจังหวัดนะคะ ให้ไปสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบการ พี่ไก่ก็เลยส่งน้องใน HR เนี่ยเข้าไปดูว่าวิธีการจัดตั้งมุมนมแม่ในสถานประกอบการเนี่ยเป็นยังไง ทาง HR เองก็ได้ดำเนินการจัดตั้งมุมนมแม่ โดยใช้มุมเล็กๆในห้องพยาบาล ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เพียงแต่ว่าโซฟาตู้เย็นอะไรต่างๆ ซึ่งบริษัทมีอยู่แล้วก็จัดให้มีมุมนมแม่ แล้วก็ให้ประกาศให้พนักงานเนี่ยเข้าร่วมโครงการมุมนมแม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
มุมนมแม่ของบริษัทแมริกอตตั้งอยู่ในพื้นที่ของฝ่ายพยาบาล ซึ่งจัดเป็นมุมเล็กๆ มีอุปกรณ์ในการบีบน้ำนม ตู้แช่เพื่อเก็บน้ำนม อ่างล้างมือ มุมนิตยสารให้ความรู้ และมุมโภชนาการ เพื่อให้พนักงานเข้ามา ศึกษาวิธีการเลี้ยงดูบุตรอย่างถูกวิธี
อย่างบริษัทนะคะเราก็ต้องแบ่งมุมน้อยๆหรือไม่ต้องกว้างก็ได้ค่ะเพื่อที่จะให้ จัดมุมให้น้องๆบีบแล้วก็ภายในห้องก็ เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นตู้เย็นค่ะเพื่อให้น้องเก็บน้ำนมแล้วก็อุปกรณ์น้องเขาก็จะเอามาเองค่ะ
นอกจากจะมีการจัดมุมนมแม่แล้ว ทางบริษัทแมริกอตยังได้จัดให้มีการอบรม เตรียมความพร้อมสำหรับคุณแม่มือใหม่ โดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อสอนถึงวิธีการดูแลบุตร รวมถึงโภชนาการที่จำเป็นสำหรับแม่ด้วย พนักงานที่เข้าร่วมโครงการมุมนมแม่กล่าวถึงความรู้สึกที่มีต่อโครงการว่า รู้สึกดีใจที่มีโครงการนี้จัดขึ้น พร้อมทั้งส่งผลดีต่อลูกของตน
ก็ตั้งแต่ เลี้ยงลูกด้วยนมตัวเองก็คือลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตั้งแต่ให้นมมาก็คือเขาไม่เจ็บไม่ป่วยเลยแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอะค่ะ แล้วก็มีความผูกพัน แม่กับลูกเนี่ยมีความผูกพันกัน
แม้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในปัจจุบัน คนที่มีความสำคัญและบทบาทหลักคือผู้เป็นแม่ แต่การได้รับการสนับสนุนและความช่วยเหลือจากสถานประกอบการที่แม่ทำงานอยู่นั้น ถือเป็นสิ่งจำเป็น และมุมนมแม่สื่อให้เห็นแล้วว่าไม่เพียงแต่เป็นการสร้างโอกาสให้แรงงาน แต่เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็ก แรงงาน ครอบครัว และเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้แก่แม่ในสถานประกอบการด้วย ชัยวัฒน์พรหมแตงถ่ายภาพ พัชราพรบำรุงพืช รายงาน จริงๆแล้วเชื่อว่าในแต่ละท้องถิ่นนะคะมักจะมีเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเพียงแต่ว่าเราจะนำเสนอในแง่มุมไหนอย่างเรื่องนมแม่มันเป็นเพียงแง่มุมเล็กๆซึ่งหลายคนไม่คิดว่า มันจะสามารถมาเป็นเรื่องราวดำเนินไปได้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างหนึ่งนมแม่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่สามารถสร้างคนให้เป็นคนมาได้แล้วก็ไปสานต่อเรื่องราวดีๆในสังคมเหมือนกับที่เขาพูดว่านมแม่เปรียบเสมือนวัคซีนหยดแรกของลูกอะค่ะนั่นก็ มันก็เหมือนคนเราที่เมื่อมีจุดประกายเล็กๆสักอย่างหนึ่งเราสามารถทำให้มันเป็นเรื่องราวที่น่าจดจำได้
แรงบันดาลใจในการทำสกู๊ปชิ้นนี้นะครับผมก็คือทำให้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกที่มีความรักที่ดีๆระหว่างแม่และลูกนะครับต่อให้แม่ไม่มีเวลาขนาดไหนแต่การทำการบีบนมการปั๊มนมให้ลูกนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่แม่อยากจะทำให้อันนี้ก็คือแสดงถึงความรักระหว่างแม่กับลูกได้เป็นอย่างดีครับผม
นมแม่เปรียบเป็นวัคซีนเข็มแรกเพราะว่ามีสารอาหารที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตการสร้างภูมิคุ้มกันและพัฒนาการของลูกในอนาคต การสนับสนุนให้มีมุมนมแม่ในสถานประกอบการ คือการสร้างโอกาสให้แรงงานได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นี่คือสิ่งเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ทั้งต่อตัวพนักงานและสถานประกอบการที่ทุกโรงงานทั่วประเทศสามารถนำไปเป็นต้นแบบและปรับใช้ได้ติดตามการใช้สื่อหลากหลายรูปแบบเพื่อปฏิบัติการเปลี่ยนแปลงสังคมได้ในรายการปฏิบัติการข่าวดี ในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ